สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนู ก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีธนู หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่หนึ่ง ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ครับในเดือนนี้เนี่ยจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆห้าดวง ไม่นับดาวจันทร์เลขสองนะครับ ก็ได้แก่ เลขสี่ครับ ดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่สี่ และย้ายต่อจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เลขห้าครับ ดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ สิบสี่ เลขหนึ่ง ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ สิบหก แล้วก็เลขหก ดาวศุกร์ย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ สิบแปด แล้วก็ เลขเก้าครับนะดาวพระเกตเนี่ยนะครับ พระเกตจะเดินย้อนจักรนะครับ ย้ายจากราศีมังกรเนี่ยเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเลขห้าเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีธนู ตอนนี้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เป็นต้นไปก็จะย้ายนะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะครับ ได้ตำแหน่งนิดเนาะนะครับ ตำแหน่งนี้ก็จะทำให้อ่อนกำลังลงนิดนึงนะ แต่ดาวเสาร์ยังคงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ยังคงเป็นอนุเกษตรสลับเรือนกันอยู่นะครับ เป็นอนุเกษตรสลับเรือนกันอยู่นะ แล้วก็ดาวเกตนะ แต่ดาวเกตเนี่ยมาเข้ามาทับ ลัคนาในช่วงของท้ายๆและไปปลายเดือนละนะครับ ลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะส่งผลให้ในเรื่องของการงาน การงานของชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับ ภาพรวมเนี่ยการงานถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดี เนาะ ดาวการงานคือดาวพุธครับเลขสี่นี้นะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ กิจการงานต่างๆที่ทำอยู่มีความคืบหน้านะ มีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีนะครับสำหรับเดือนนี้นะนะ งานหลายอย่างครับที่ตั้งใจจะทำจะสำเร็จลุล่วงในเดือนนี้ งานหลายๆอย่างนะที่ตั้งใจจะทำก่อนหน้านี้ แล้วไม่ยังไม่สำเร็จยังไม่คลิกยังไม่ลงตัว เดือนนี้ทุกอย่างจะสำเร็จนะเป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้นะครับเป็นไปตามที่ตั้งใจเอาไว้นะผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชานะก็จะให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับสำหรับเดือนนี้นะ การตัดสินใจนะครับ การคิดพิจารณาสิ่งใดนะของชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับโดยภาพรวมแล้วถ้าถ้าคิดถ้าพิจารณาตัดสินใจนะครับบนพื้นฐานของความรอบคอบนะนะความรอบคอบถี่ถ้วนนะข้อมูลครบถ้วนเพียงพอรอบด้านนะ ก็จะทำให้การตัดสินใจนั้นมักจะถูกต้องและเหมาะสมดีเสมอ นะครับปกติแล้วรูปแบบนี้มันตัดสินใจรูปแบบอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วครับแต่แน่นอนครับในบางครั้งเราพยายามตัดสินใจด้วยความอะไรครับ ด้วยความรอบคอบถี่ถ้วน ตัดสินใจบนพื้นฐานข้อมูลที่มีอยู่อย่างครบถ้วนนะรอบด้านเพียงพอแล้วแต่บางครั้งรูปพอตัดสินใจมาแล้วผลของการตัดสินใจกลับไม่ดีนะอย่างที่ตั้งใจก็ได้นะนะครับแต่เดือนสำหรับสำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะการตัดสินใจอะไรต่างๆนะครับการคิดพิจารณาต่างๆนะถ้าอยู่บนพื้นฐานรูปแบบนะการคิดอย่างละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนนะข้อมูลครบถ้วนเพียงพอนะครับรอบด้านดีแล้วเนี่ย ผลที่ออกมาจะดีเสมอ จะดีเสมอจะดีมากกว่าปกตินั่นเองนะครับ การงานนะการงานที่เกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศนะต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษางานเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวอ่า import export งานที่ต้องเดินทางโยกย้ายบ่อยๆนะครับรวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเพณีนะความเชื่อศาสนารวมไปถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมก็ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเกี่ยวกับปฏิบัติธรรมเรื่องของวัดวาอารามนะครับในกลุ่มนี้นะนะครับจะประสบผลสำเร็จดี นะครับจะประสบผลสำเร็จดีนะฮะทางด้านการเงินนะการเงินภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้มีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่สะดุดอะไรนะครับแล้วก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยสำหรับเดือนนี้เนาะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะฮะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีธนูนะรู้สึกมีแต่เรื่องดีๆนะอ่ะเรื่องที่ต้องระมัดระวังแต่จริงก็เรื่องที่ต้องระมัดระวังก็มีอยู่สามเรื่องครับนะสามเรื่องนะหนึ่งเลยนะครับก็เป็นเรื่องของอันนี้เตือนกันทุกราศีนะครับราศีโดนทุกเหมือนกันผมจะเตือนทุกราศีคล้ายๆกันนะก็คือการเจ็บป่วยกระทันหันการเกิดอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวเนาะเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทกล้ามเนื้อนะรวมไปถึงเรื่องของระบบทางเดินหายใจช่องปากอาจจะปวดฟันเหงือกอักเสบได้หมดเลยได้หมดเลยนะกลุ่มนี้นะทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับดาวอังคารเนาะดาวอังคารเล็งกับพุธเนาะ นะครับร่วมเรือนกับเสาร์นะครับเพราะนั้นก็จะเกิดปัญหาเรื่องพวกนี้ครับนะเกิดปัญหาเรื่องพวกนี้ขึ้น นะ อีกมุมหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็ต้องระมัดระวังอะไรครับ ความขัดแย้งอ่าความขัดแย้งความขัดแย้งเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากการพูดจาการแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะการพูดจาการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบ อ่านี่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะนะการไป วิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นในเชิงลบนะกับ กับกลุ่มลูกน้องบริวารอ่าหรือว่าผู้ที่มีอายุน้อยกว่าหรืออาวุโสน้อยกว่าอันนี้มักจะสร้างปัญหาตามมานะครับสร้างความขัดแย้งสร้างความไม่สบายใจตามมาให้ในภายหลังได้นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นการพูดจาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบก็ระมัดระวังนะระมัดระวังนิดหนึ่งแล้วกันครับในการใช้คำพูดเนาะนะครับ งานทางด้านเอกสารอ่ะเรื่องที่สามก็คืองานทางด้านเอกสารข้อตกลงข้อสัญญานะครับถ้าเราตรวจสอบดูแลไม่ดีพอก็อาจจะมีปัญหาเกิดข้อผิดพลาดได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับในช่วงปลายเดือนเนาะอันนี้เป็นช่วงปลายเดือนแล้วล่ะนะนะวันที่ยี่สิบห้าที่ดาวพุธนะครับย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกอันนี้เล็งราหูแต่ก่อนหน้านี้นะครับดาวพุธถึงแม้จะอยู่ในภพลาภะนะลาภะหมายถึงความสำเร็จนะความสำเร็จนะครับแต่ก็ยังร่วมเรือนกับราหูอยู่เพราะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องที่มีโอกาสที่เกิดข้อผิดพลาดอยู่ได้ตลอดนะราหูคือไม่แน่นอนนะพอไปยุ่งเกี่ยวกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูด้วยก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับข้อตกลงข้อสัญญางานเอกสารอาจมีข้อผิดพลาด นะครับนะเกิดจากอะไรครับความประมาทเลินเล่อความไม่รอบคอบนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดเราตรวจสอบนะตรวจสอบดูแลอย่างดีนะทำทุกอย่างอย่างรอบคอบถี่ถ้วนแล้วปัญหาพวกนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ครับนะ ครับต่อไปก็เป็น โฉลกโชคลาภนะโฉลกโชคลาภของชาวราศีธนูนะครับ วันนะวันที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้คือวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบเอ็ดถึงสิบห้า แล้วก็ สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสองนะครับส่วนทิศที่ดีได้แก่ทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้และก็ทิศใต้นะครับสี่ทิศนะครับ ทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศใต้ส่วนบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้คือผู้หลักผู้ใหญ่นะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาได้หมดเลยรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้เป็นพระภิกษุก็ได้นะครับนะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นผู้หญิงครับเป็นผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้าชอบแต่งตัว นะครับกลุ่มนี้ก็จะ นำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับในช่วงเดือนนี้นะนะส่วนทางด้านความรักนะครับความรักของชาวราศีธนูท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว นะครับนะภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับช่วงนี้นะรักกันดีมีความสุขครับถึงแม้อาจจะมีเรื่องขัดขัดกันอยู่บ้างนะขัดขัดกันอยู่บ้างมีเรื่องกระทบกระทั่งกันอยู่บ้างแต่ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องแบบเล็กน้อยครับเล็กน้อยมากไม่มีผลอะไรนะครับโดยภาพรวมใหญ่เนี่ยยังถือว่ารักกันดีครับถือว่าอยู่รักกันดีมีความสุขนะครับ ส่วนคนโสดอ่ะคนโสด คนโสดก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจ นะครับคนถูกใจที่ว่านี้มักจะเป็นคนที่เอ่อ ทำงานด้วยกันนะมักเป็นคนที่ทำงานด้วยกันหรือทำงานในที่เดียวกันหรือพบเจอกันนะโดยมีสาเหตุมาจากการทำงานร่วมกันนั่นเอง นะครับก็มีความเป็นไปได้ครับก็คือคนที่ทำงานนะทำงานด้วยกันนะหรือว่าทำงานเกี่ยวเนื่องกันนะครับอาจจะเป็นลูกค้าเป็นซัพพลายเออร์อะไรก็ได้นะครับนะครับผมได้ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นี้เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ